แกงส้มผักกาดขาว น้ำข้น ใส่เนื้อปลาลงไปค่ะ ตำกับเครื่องแกงส้ม
Ten minutes.
ตำให้เนื้อปลาขึ้นฟูค่ะ เนื้อปลาฟูละเอียดแล้วนะคะ เราก็จะมาหั่นผักกาดขาวต่อค่ะ ตามด้วยหั่นแครอทไว้ค่ะ น้ำในหม้อเดือดแล้วก็ใส่เครื่องแกงลงไปเลยค่ะ ละลายให้เนื้อปลาออกจากกันนะคะ ใส่น้ำตาลมะพร้าวค่ะ ใส่แครอทลงไปก่อนนะคะ
Ten minutes.
ใส่ซุปก้อนลงไปค่ะ เติมน้ำปลาลงไปนิดนึงค่ะ ต่อไปเราก็จะเติมเปรี้ยวด้วยน้ำมะขามเปียกนะคะ ความเปรี้ยวแล้วแต่เราชอบเลยนะคะ เติมได้เลย ปรุงน้ำเสร็จแล้วเราก็เติมผักกาดขาวลงไปเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ แกงส้มผักกาดขาว เนื้อปลาข้นมากเลยค่ะ